ตามสวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 17 นะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตอีกแล้ว วันนี้ก็ทั้งหมดนะครับ4รอบเหมือนเดิมนะครับ ก็วิ่งได้รอบเดียวเหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือเดิน3เอ้ยไม่ใช่ วิ่งได้1กิโลนะครับ ที่เหลือก็เดิน3กิโลเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ เรื่องของหม้อหุงข้าว <laughs> เรามีวินัยในการออกกำลังกายแล้ว ต่อไปเราต้องหาวินัยในการกินบ้าง <laughs> วันนี้ผมก็จะมาอวด หม้อหุงข้าวใหม่ แต่ก่อนที่จะอวดหม้อหุงข้าวใหม่ไปดูหม้อหุงข้าวเก่าก่อน <laughs> พอตกนะพอมันตกรุ่นเดี๋ยวพอมันตกต่ำนะครับ มันก็ไปอยู่ที่พื้นเป็นเรื่องปกติ <laughs> นะครับ แต่ทีนี้นะครับไปดูอันใหม่ป้างนะครับ พอ มันเขาเรียกว่าอะไรอะนะของใหม่มันก็ต้องไปอยู่ข้างบน <laughs> มันต้องไปวางอยู่ข้างบนนะครับ ก็ที่ผมนะครับมาอัปเดตหม้อหุงข้าวใหม่นี้ก็เพราะว่านะครับอันที่อยู่ข้างล่างและอันเก่าของผมเนี่ยมันอุ่นไม่ได้นะครับ พอเราแบบบางทีเราหุงทิ้งไว้เราไว้จะกินในเวลาแบบ นานๆนะ มันอุ่นไม่ได้ ก็อันนี้อุ่นได้นะครับ แล้วก็หุงข้าวได้หลายแบบ <laughs> ถ้าใครชอบหม้อหุงข้าวสไตล์นี้นะครับ <laughs> จะให้ผมรีวิวหรือจะให้ผมมาแนะนำผมแนะนำให้ <laughs> แต่ก่อนอื่นนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้ายังไม่มีเป้าหมายอะไรหรือยังว่างอยู่มาออกกำลังกายด้วยกันเพราะผมออกคนเดียวแม่งโคตรเหงา <laughs> แม่งโคตรเหงานะครับ สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงไปด้วยกัน โย่ โย่โย่